สวัสดีครับอดไม่ได้ค่ะมาพักโรงแรมหรูๆระดับแบบระดับโลกยูนิคลี่แบบนี้นะฮะเราก็ต้องอวดนิดนึงเดี๋ยวจะกินเมื่อกี้กินข้าวซอยไปเพราะเป็นคนกินน้อยแต่ชอบข้าวซอยอาหารท้องถิ่นที่เป็นของเหนือของใต้แกงใต้ก็ชอบนะฮะแล้วก็เห็ดโคลนของการจะนบ,บุรีเราก็ชอบนะ เทศกาลเห็ดโคนใช่ไหมก็จะมีทุกปีฮะทันใครมาเที่ยวเมืองกาลร,รับรบองจะต้องนึกถึงสะพานข้ามแม่น้ําแควซึ่งตรงนี้เดินไปไม่กี่ร้อยเมตรจริงๆซึ่งข้างหลังเนี่ยฮะสามารถเห็นสะพานข้ามแม่น้ําแควจากรีสอร์ทแห่งนี้ริเวอร์แควบีรบรีสอร์ทพรุ่งนี้เช้าเราจะ เก็บบันทึกภาพทานอาหารเช้าเช้าชมพระอาทิตย์ขึ้นตกดินหรือาขึ้นตอนพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าเช้าสิเนาะแล้วก็แต่ตอนนี้อยากจะบอกว่าอยากจะอวดอะไรหรือว่าบรรยากาศแล้วก็จะนั่งกินเดี๋ยวไปกินขนมจีนน้ำเงี้ยวเมื่อกี้ข้าซอยเสร็จไปแล้วอร่อยมากเจ้านี้อยู่ตรงแถวถนนไปสนีทุกคนแล้วก็เดินมาแล้วก็จะเจอแนวแบบคาเฟ่น่ารักน่ารักฉันกระเธอแล้วก็ฟาดมาแล้วฮะทุกคนอร่อยมากเดี๋ยวเราไปกินข้าวซออขนมจีนน้ำเงี้ยกันในโรงแรมหรูขนาดนี้เราต้องแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะอ๋อติดดินยันนิดนึงถูกไหมฮะกินอาหารแทนที่จะแบบหรูตามโรงแรมเราก็กินอาหารที่เป็นพื้นเมืองแต่มีคุณค่ามีคุณภาพอาจจะไม่ดูหรูสําหรับบางคนแต่สําหรับเราอะ่ะมันอร่อยแบบคุณภาพอ่ะเราก็ลึกนึกว่าหรูแล้วนั้นอย่าอย่าด้อยค่าอย่ามากินกันนะฮะอย่านึกว่าขนมจีนน้าเงี้ยวแล้วเนี่ยจะต้องอ๋อนั่งกินแต่ตาม ข้างถนนไม่ใช่ข้างถนนแต่อร่อยเป็นบรรยากาศแบบเขาเรียกว่าเนทีฟแล้วก็มีคุณภาพกินแบบคุณภาพอร่อยแบบคุณภาพจริงใจนึกออกไหมไม่จําเป็นต้องระดับพัตคาาร5้าดาวนี่ค่ะกินในโรงแรมหรูแบบนี้เลยทุกคนโรงแรมหรูลามาเห่ามากวิเราะกปิดเครื่องนี้ก่อนอะไรอ่ะเดี๋ยวนะครับอ่ะเราจะกินขนมกินน้ำเนี้ยกันต่อหน้าต่อตาประชาชนอ่ะล่วงมา เทเลยทุกคนนะฮะซึ่งเราเคยกินขนมในจีนทำเนียวที่อร่อยที่สุดมาแล้วเจ้าหนึ่งก็คือแถวบางขุนคลมนะฮะอันนั้นคืออร่อยมากแล้วก็บางทีไม่เคยกินแบบรสชาติแบบนั้นแต่อันนี้เรามาลุ้นกันนะว่าอร่อยจริงไหมอันนี้เป็นสูตรของเชียงรายจะไม่เหมือนคันนะฮะไหนะะน้ำยาขนมจีนอยู่ไหนอ่ะอย่าบอกนะว่าลืมอ,อันนี้นะฮะทุกคน เราต้องกินก่อนหกโมงเย็นฮะมันจะได้เรียกว่าสุขภาพดีถ้าหลังหกโมงเย็นเราจะไม่กินแล้วนะฮะทุกคนนี่ฮะทุกคนฉะนั้นจะเห็นว่าเราจะไม่แบ่งแยกไงว่าอาหารระดับไหนถูกป่ะอาหารทุกอาหารก็มีคุณค่าจะมาบอกว่าขนมจีนน้ำเงี้ยวทำไมมากินในโรงแรมเอาก็อร่อยอ่ะทุกคนเดี๋ยวนี้ฮะามีดอกนิ้วด้วยฮะเจ้านี้นี่คือดอกนิ้วจริงๆนะฮะของแท้เจ้านี้จะชื่อร้านว่าออ ขนมจีเออข้าซอยขนมจีนน้ำเนียวฮะทุกคนแต่อยากจะบอกว่าของดีกินที่ไหนก็อร่อยฮะนะฮะอยากให้ทุกคนมาพักที่ออรีเวอร์แควบิทรีสอร์ทจังรวยอ่ะทุกคนนี่ฮะสุดยอดมากๆเลยอลังการมากอวดอยู่นี่แหละนะฮะฉะนั้นเนี่ยจะมาบอกว่าแม้ถ่ายแต่เรื่องกินถ่ายแต่เตียงนอนอย่างเงี้ยไม่ได้นะ เราไม่ได้ถ่ายแต่เตียงนอนสวยๆรูๆนะเราถ่ายบรรยากาศให้เห็นว่าชีวิตคนเราเนี่ยเลือกได้ใช้แบบชีวิตมีคุณภาพมาพักโรงแรมดีๆระดับร้อยดาวแบบนี้นะฮะก็ต้องบอกให้โลกรูก้ไงถูกไหมไม่ใช่ง่ายๆนะโอกาสที่จะได้มาเจอสิ่งดีๆแบบนี้ต้องขอบคุณนะฮะสำหรับโอกาสที่เราได้เจอโรงแรมดีๆแบบนี้เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะไป เงาะนาสารลรงเรียนกันนะช่วงวันที่ส0มสิบกรกฎาคมไปแล้วฮะเดี๋ยวต้องหาเวลาก่อนทุกคนว่าติดเออมันมีงานสอบเนี่ยบอกตรงๆทุกคนเราก็ต้องเคลียร์ลุกงหน้าต้องไปให้ได้ฮะแลวหลังจากนั้นก็จะมีเทศกาลลองลังศาสตร์ที่อุตรดิตถ์เราก็ต้องไปถ่ายให้ทุกคนได้ดูได้ชมกันว่าเราไปพักที่ไหนไปกินอะไรง่ายๆเราไม่เน้นกินนะไม่เน้นกินฮะบางอย่างไปกินก็ไม่ถ่ายลงก็มีฮะทุกคน ฉะนั้นอันไหนดีถึงจะได้ลงช่องของเรานะช่องเล็กๆแต่ก็เราก็ต้องสกรีนกันนิดนึงดูกินดูทุกคนมานะฮะเพราะช่องของเราเนี่ยเราทำไม่เหมือนคนอื่นไงฉะนั้นอย่ามาด้อยค่านะฮะอืมน่าทานมากทุกคนอ่ะป้อนทุกคนป้อนอืมอืมอร่อยสะอาดทุกคนอืม เข้มข้นกลมกล่อมฮะกลมกล่อมเป็นสูตรเชียงลาทุกคนอ,อร่อยอร่อยอเคี่ยวถูกเครื่องปรุงเครื่องเคียงแล้วมันเข้ากันหาทุกคนอ,อร่อยตักไม่ถูกเลยทุกคนนี่ฮะดอกนิ้วมีฮะดอกนิ้วของเหนือแท้ๆอ,อ,อร่อยอร่อยมาก อย่างเราเคยไปชุมพรเขาสอยที่นั่นก็ดังนะะเขาสอยอุชุมพรแต่ว่าเป็นคนลำพูนนะฮะไปพักที่ชุมพรการเด้น Garden. สี่คืนหาของกินแบบเยอะมากไปกินกาแฟเขาทะลุของอิ er นเตอร์เขาทะลุหน่อยนะฮะอร่อยมากทุกคน ไปกินกล้ยเล็บมือนางไปพักที่ชาลิชารีสอร์ทหรูหรามากแล้วก็น้องใหม่รีสอร์ทบ้านใหม่อ่าน้องใหม่รีสอร์ทตรงหาดายรีไปวัเดเจดกรมหลวงชุมพรทุกคนศักดิ์สิทธิ์มากแล้วก็หาดายโคตรสวยเลยอะ่ะอืมอร่อยมากทุกคนอ่ทุกคนจำคำขวัญประจำจังหวัดกาญจนบุรีได้อย่างตรงลงอาถามจริงๆริง แพนบูรามด่านเจดีสะพานข้ามแม่น้ําแพวอัญมณีหลากสีอะไรก็ว่าไปแล้วก็แหล่งแร่น้ํำตกน้ําตกจะเยอะฮะทําก็จะเยอะทํำกระแสอย่าเงี้ยอร่อยทุกคนอร่อยมากใส่เครื่องปรุงถูกปากไหมอร่อยล้ำเลิศ แบบพรุ่งนี้เราจะตื่นแต่เช้าถ่ายคลิปให้ดูนะแล้วก็ไปทานอาหารเช้าของที่นี่เราชอบทานอาหารเช้าของโรงแรมทุกที่อยากที่ไปเพราะว่ามันรู้สึกเหมือนกแบบง่ายๆแต่มีความหรูหรานะฮะของแต่ละที่จะไม่เหมือนกันหาะทุกคนบางเจ้าเนี่ยถ้าเป็นคาบภาคใต้เ็าจะมีแกงใต้บวกให้ด้วยฮะอ,อร่อยมาก <c oughs> dördüncü